อันนี้ก็จะเป็นการล้างโซ่นะครับ CBR หกร้อยห้าสิบF ก็คืออันนี้ก่อนล้างจะให้ดูก่อนล้างนะครับ ก่อนล้างเนี่ยผมใช้ เพราะว่าใช้จารบีขาวจารบีขาวเนี่ย มันจะสีขาวแล้วก็จะแห้งเร็วนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมผมใช้อีกอย่างหนึ่ง นะครับอันนี้กระป๋องละสองร้อยสามสิบเก้าบาทที่โลตัสนะครับ คราวนี้ อันนั้นเดี๋ยวจะพูดให้ฟังทีหลังจะโชว์ทีหลัง อันนี้ผมจะ ใช้ตัวนี้ครับโซเน็กสีเขียว Engine Cleaner ในการล้างโซ่ก่อน จะสังเกตว่าโซ่ไม่มีสนิมเลย เป็นการเคลือบแล้วก็เป็นจารบีใสนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยอีกทีนึงว่าใช้อะไรแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมาล้างโซ่ก่อนโดยใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้กระป๋องละ หนึ่งร้อยบาทบวกลบนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ Engine Cleaner ตัวนี้ น้ำยาตัวนี้เนี่ยจะ ช่วยให้ตัวน้ำมันแล้วก็ คราบสกปรกต่างเนี่ยหลุดออกมานะครับไม่ไม่มีผลในการกัดโซ่กัดโอริงที่อยู่ตามข้อนี้ไม่มีนะครับ คือน้ำมันเนี่ยจะช่วย ช่วยในการเคลือบคราบน้ำมันเคลือบสิ่งสกปรกให้มันหลุดออกมา ต้องใช้น้ำล้างอีกทีนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู ครับเดี๋ยวขอตั้ง stand ขึ้นก่อนนะครับ นะก่อน ตั้ง stand แล้วตั้งรถให้ตรงนะครับ สูตรของผมก็คือ ที่เขี่ยบุหรี่ยี่สิบบาทนะครับ หาไม้อัดไม่ได้ ก็ตั้งได้เหมือนกันตั้งรถให้ตรงก่อน ทีนี้ของ Honda เนี่ยก็จะไม่มีสปูลมาให้นะสปูลยกรถสำหรับปูนเราก็ต้องช้อน ใช้สแตนแบบช้อนนะครับ ก็จะทดสอบว่าหมุนได้ไหม ถ้าหมุนได้ไม่ติดอะไรก็โอเคไม่งั้นจะอันตรายนะครับ ทีนี้เครื่องมือก็คือมีกระป๋องเขียว มีแปรงล้างโซ่ นี่ครับแปรงล้างโซ่หาซื้อได้ทั่วไป สองร้อยถึงสามร้อยบาท ทีนี้เนี่ย เจ้าโซเน็กเขียวเนี่ยก็จะฉุนนิดหน่อยเพราะมี จะมีกลิ่นน้ำมันสนด้วยนะครับฉีดได้ทั่วไปอย่างเช่นนี่มีรอยน้ำมันคราบน้ำมันซึ่งหล่อลื่น บางทีพอใช้ไปเนี่ยก็จะมีคราบฝุ่นคราบโคลนเกาะนะครับพอฉีดอันนี้ลงไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้คราบพวกนี้ หลุดออกมานะเอาน้ำฉีดก็ออกเลย นะฉีดได้เหมือนกันไม่มีผลต่อการกัดสี แต่อย่างใดนะครับ ก็ฉีดทิ้งไว้ แล้วก็มาล้างที่หลังได้นะครับ ก็เหมือนกันกับโซ่ทีนี้ผมจะเคลือบโซ่ละ จะล้างโซ่แล้วนะครับก็ฉีดลงไปเลยนะครับคราบเหนียวๆ คือฉีดให้จารบีเดิมมันออกนะครับเพราะจารบีเดิมเนี่ยมันเก็บพวกฝุ่นพวกอะไรไว้เยอะ เดือนละครั้งก็พอนะครับสำหรับคนใช้รถน้อย ก็ฉีดให้ทั่ว จะเห็นนะครับว่าจะมีน้ำดำๆนะครับมา ก็ ลงให้ทั่วแล้วปล่อยไปต่อ ฉีดตาม ที่ที่มันจะมี คราบเหนียวของจารบีเดิม น็อตสเตอร์หน้านะครับ อันนี้ก็คือ ล้างแบบ รวดเร็ว ไม่ต้องรื้อ ไม่ต้องรื้อบางโซ่ออกมานะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้จะทำยังไง เราก็ใช้แปรง แปรงล้างโซ่นะครับฉีดก่อน เพื่อไม่ให้คราบมันติด โอเค โซ่ก็ยังไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะ ก็ ลูบเข้าไปเลย นะครับเพื่อให้ สนิมซึ่งอาจจะมีอยู่ตามข้อหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ย หลุดออกไปนะครับ ถามว่าใช้แปรงสีฟันได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่าจะช้ามากเพราะสังเกตว่าโซ่เนี่ย เส้นใหญ่นะครับโซ่บิ๊กไบค์เส้นจะใหญ่ ยิ่งตัวหกร้อย หกร้อยห้าสิบขึ้นไปเนี่ยเส้นจะใหญ่มาก ก็จะเสียเวลามาก ซึ่งใช้แปรงเนี่ยสะดวกกว่า แต่ก่อนใช้ก็ ใช้แปรงสีฟันเก่าๆนี่ก็เมื่อยกันเลยทีเดียว อันนี้เนี่ยสังเกตว่าลูดไปลูดไปก็ใช้ได้ นะโซ่จะขาวขึ้น ตรงไหนที่เป็นพิเศษก็ ก็สามารถขัดได้ หน้าหลังนะครับ นะครับว่าจะมีพวกจารบีคราบสกปรก หยดลงมาเพราะว่าน้ำมันจะช่วยทำให้มันหยดลงมา ก็จะล้างหลังโซ่ อ่าสเตอร์หลัง โซ่จะขาวขึ้นละ ล้างเดือนละครั้งก็พอนะครับถ้าเคลือบดี ถ้าเคลือบดีล้าง ก็เปลืองหน่อยแต่ว่าเดือนละครั้งไม่เสียเวลา สำหรับคนใช้รถน้อยแล้วก็ไม่ใช่หน้าฝนเดือนละครั้งก็พอ เห็นว่าโซ่ก็ขาวละ ครับ คราบสกปรกก็จะติดมาที่จับ จากโซ่มาที่แปรง ไม่พอก็ฉีดอีก ฉีดตัวสเตอร์ด้วยก็ได้นะไม่มีผล ไม่มีผลเสียต่ออะไรแต่จะ กลิ่นจะฉุนหน่อยเท่านั้นเอง ไม่มีผลเพราะว่าถึงจะถูกยาง น้ำมันตัวนี้จะล้างน้ำออกนะครับไม่ไม่ไม่ได้เคลือบยางให้ลื่น อันนี้ก็โอเคละ นะครับว่าแป๊บเดียว โซ่ทั้งเส้นก็โอเคละกระดำเชียว อันนี้มาถึงการล้างออกนะครับก็จะล้างออก หรือปล่อยไว้สักพักหนึ่งก็ได้ เพื่อให้ ตัวของน้ำมันเนี่ยมันมันอมสิ่งสกปรกเข้าไป แล้วมันก็จะหยด เราจะมาดูการล้างออกกันว่ามันจะ สกปรกมากแค่ไหนครับจะล้างออกแล้ว เราดูล้างเราล้างแปรงก่อน นะครับดำ คราบดำจากจารบีจากที่เราเคลือบไว้ครั้งที่แล้วก็จะออกมา เดี๋ยวจะเริ่มล้างนะครับ คราบดำจากโซ่ก็จะออกมา คราบตกคราบสิ่งสกปรกก็จะออกมาด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องออกแรงฉีดอะไรมาก เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยชะล้างสิ่งต่างมาอยู่แล้ว สีสีน้ำสีน้ำที่ล้างออกมา โซ่ก็จะขาว ข้างในสเตอร์ก็ออกแรงฉีดหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นจุด จุดเร้นลับจุดซ่อนเร้น ก็ใช้วิ่งระยะทางใกล้ๆถ้าเป็นหลักนะครับไม่ไม่ต้องถึงกับรื้อสเตอร์หน้าสเตอร์หลังออกมา อันนั้นนานทีทีผมจะทำมีเวลาจริงๆก็จะทำนะครับ ว่า ก็ล้างจนน้ำเนี่ยใส น้ำเนี่ยใสดูยางรองโซ่ฉีดยางรองโซ่ ว่าโอเคไหมครับ โอเคน้ำใสแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นหลังจากนี้เนี่ยพอล้างโซ่เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำการเช็ดโซ่นะครับ การเช็ดโซ่ การเช็ดโซ่ครับผ้าไม่ต้องดีมากนะครับอันนี้คือผ้าของโซ่เลยผมแยกเอาไว้ส่วนตัว คือโซ่เนี่ยเช็ดยังไงผ้าก็ดำซักไม่ออกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะดูใสแค่ไหนขาวแค่ไหนเพราะว่ามันจะมีร่องรอยของจารบีอยู่ข้างๆเสมอ ก็เช็ดเพื่อให้มันแห้งเร็ว เราคงจะ ไม่ปล่อยไว้ทั้งวันนะครับเพราะว่าโซ่ไม่ใช่สแตนเลส โซ่ของบิ๊กไบค์เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่สแตนเลสเพราะว่าสแตนเลสแพงมาก ก็ส่วนโซ่เหล็ก ธรรมดา ที่มี O-ring นะครับก็เช็ดให้มันแห้งเร็วถ้าไม่เช็ดให้มันแห้ง เราปล่อยไว้ให้มันแห้งก็ได้นะครับแต่เสี่ยงที่ว่าสนิมจะเกิด เพราะว่าเราขัด ขัดตัวผิวของ โลหะเนี่ยไปแล้ว นะครับถ้าปล่อยไว้นานๆเป็นชั่วโมงเนี่ย สนิมจะเริ่มเกิดแน่นอนนะครับ เราต้องทำให้แห้งเร็ว ก็เช็ดให้ได้แห้งมากที่สุด ครับนี่คือขั้นตอนแรกที่ทำให้แห้ง ครับอันนี้จะสาธิตให้ดูก่อน คือจริงๆอาจจะไปทำการล้างตัวรถก่อน ก็ได้แล้วค่อยค่อยค่อยมาเช็ด เช็ดให้มันแห้งเพราะไม่งั้นเนี่ยเช็ดแห้งแล้วเดี๋ยวก็ไปล้างแล้วก็น้ำมันก็จะมาโดน โซ่อีก อันนี้ก็เช็ด ให้เรารู้สึกว่ามันแห้งนี่คือเป็นขั้นตอนแรก ที่ทำให้โซ่มันแห้ง ขั้นตอนที่สองคืออะไร ก็คือการ การทำให้โซ่มันแห้งสนิทแล้วก็ร้อน ทำให้โซ่ร้อนก็คือติดเครื่อง แล้วก็ หมุน หมุนโซ่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้รถเล็กจะทำไม่ได้ ว่ากำลังเครื่องเนี่ยจะไม่พอ เดี๋ยว หลังจากเราให้มันหมาดๆแล้วเนี่ย คือภายในข้อโซ่เนี่ยเราเราไปเช็ดมันไม่ได้เราจะต้องปั่นให้มันแห้งแล้วก็ พอแห้งเนี่ยพอโซ่โดยใช้งาน มันก็จะร้อนขึ้น พอมันร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะเคลือบ เคลือบจารบีได้ดีขึ้นจารบีก็จะเกาะได้ดีขึ้นตามไปด้วยฮะอันนั้นก็คือขั้นตอนสุดท้าย อันนี้ก็ น่าจะแห้งแล้ว น่าจะแห้งแล้ว แห้งแล้วแต่ตามข้อเนี่ยก็ยังยังไม่แห้งแล้วก็ยังไม่ร้อน ถ้าไม่ร้อนก็ ก็ก็ ก็ใส่จารบีได้แต่ว่า มันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็ควรให้ร้อน ร้อนทำยังไง ร้อนเราก็จะ สตาร์ทเครื่องนะครับขาตั้งขึ้น อันนี้คือแห้งแล้ว แห้งแล้ว หมาดหมาดแล้วกันเราเรียกว่าหมาดหมาดแล้วก็สตาร์ทเครื่องเพื่อปั่นโซ่ นะครับเราต้องเช็คก่อนนะว่า stand ตั้งดีแล้วนะครับมั่นคงนะเพราะว่าการสั่นสะเทือนของเครื่องอาจจะทำให้รถล้มได้การตั้งเครื่อง จากนั้นเราก็ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ ปล่อยให้โซ่เนี่ยวิ่งไปนะครับจะมีละอองน้ำกระเด็นขึ้นมาไม่เป็นไร สักระยะหนึ่งสักห้านาทีหรือสิบนาที หลังจากนี้เราก็จะ ชโลมจะฉีดพ่นจารบีแล้ว นี้ก็ หลังจากนี้ก็จะเสร็จขั้นตอนการทำให้โซ่แห้ง อันนี้เราก็ปั่นโซ่จนร้อนละแห้งแห้งสนิทนะฮะแห้งมากที่สุดเพราะว่า เราจะไม่ปล่อยเอาไว้ เพราะว่าสนิมจะเกิดได้ ทีนี้เนี่ย ใช้อันนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ แต่อันนี้ต้องใช้บ่อยอันนี้เป็นจารบีขาวซึ่งจะเคลือบไม่ให้เป็นสนิม อ่าถ้าร้านก่อสร้างร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปก็แปดสิบบาท เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทก็คุณภาพตามราคาโอเค นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่ามี มี feedback ว่ามันจะแห้งเร็วก็มันก็จริงนะครับโซ่จะขาวแล้วก็จะแห้งเหมือนแป้ง แต่ก็ไม่ถือว่าเลวร้าย แต่ถ้าจะให้ดี ที่ผมไปพบมาก็คือว่า เป็นจารบีสเปรย์นะครับ ของเนเธอร์แลนด์อันนี้คือนำเข้านะครับผมไปซื้อมาจาก โลตัส โลตัสรังสิตมี ผลิตในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ที พี เอฟ อี นะครับ เขาว่า ใช้กับลูกปืนก็ได้นะครับใช้กับโซ่ก็ได้ นะครับ เป็นสเปรย์จารบีคุณภาพสูงไม่มีสี นะครับแล้วเวลาฉีดเนี่ย คือผมประทับใจที่ว่า เคยไปเข้าศูนย์บิ๊กวิงแล้วเนี่ยเขาจะฉีดโซ่ให้ด้วยสาร หล่อลื่นบางอย่างที่ไม่มีสีแล้วก็จะมีเหมือนละอองน้ำ ละอองน้ำเกาะอยู่ซึ่งซึ่งดูดีมากแล้วก็หล่อลื่นมากตัวนี้ ซึ่งซื้อมาทดลองมันคล้ายคล้ายกับที่บิ๊กวิงใช้ ครับก็ ก็ เคลือบ เคลือบเลยครับเดี๋ยวจะเคลือบให้ดู ก็ ตอนแรกนะครับอันนี้ก็คือ จะลักไก่เอานะครับเราจะปั่นโซ่แล้วก็ฉีดในรอบแรกก่อนนะครับเดี๋ยวจะปั่นโซ่แล้วก็ฉีดในรอบแรก ก็จะเห็นว่าจะมีจะมีรอยจารบีติดนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเป็นแบบนี้แหละ นะครับแต่พอใช้ไปเนี่ยมันจะเริ่มเรียบเพราะว่าโดนปั่นอย่างแรงนะครับ พอเราปั่นรอบแรกเนี่ยเราก็จะมาเก็บนะครับเก็บว่า แต่ละข้อเนี่ย เคลือบในแต่ละข้อ ครับแล้วก็ปั่นไป หมุนไป ครับ อันนี้มันจะออกขุ่นๆหน่อย แต่เดี๋ยวใช้งานไปแล้วมันก็จะเรียบนะครับ เหมือนตอนแรกที่ถ่ายให้ดู ก็มาเก็บ นะ ก็กระป๋องหนึ่งก็ ถ้าใช้แบบเยอะก็ ใช้ได้สองเดือน ครับ ก็เดือนละครั้ง ครั้งละครึ่งกระป๋อง เพราะว่าเราล้างแค่เดือนละครั้ง แล้วก็เราจะไม่ให้เกิดสนิมเลย นะครับ คุณภาพก็ตามราคาอยู่แล้วนะครับ กระป๋องละสองร้อยสามสิบกว่าบาท พอเราพ่นเก็บทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเป็นก้อนอยู่ เดี๋ยวเรามาปั่นใหม่ได้นะครับ ให้มันเรียบ ผมเน้นว่าไม่ เคลือบแล้วให้ไม่ต้องดูแลนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ เสียน้อยก็จะเสียมากนะครับ อะไรที่มัน ของที่มันถูก ก็ต้องมาทำกันบ่อยๆ บางทีบางคนทำทุกอาทิตย์นะครับ เสียเวลา อันนี้ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยไม่เป็นสนิมขึ้นเนี่ยผมว่าโอเคละ ถึงสนิมขึ้นก็ไม่เป็นไรเราขัดออกได้นะครับ แต่ว่ายังไงมันก็ไม่ดี อันนี้ก็คือไม่ต้องเช็ดออกเลย เพราะไม่กระเด็นนะครับ ก็เป็นตระกูลของจารบี ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยจะกระเด็น กระเด็นแน่นอนนะแม็กติดน้ำมันหมด แล้วก็จะมาเก็บ ว่าตรงไหนมัน ไม่มี นะตรงไหนมันไม่มีตรงไหนมันบาง นะครับ ตรงนี้ ข้างหลังมีไหม เราก็มาฉีดด้านหลังโซ่เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้จริงๆฉีดไปแล้ว ในตอนที่ปั่นครับ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมาก เราก็จะมาไล่ดูว่าข้อไหนที่มันยังไม่มี ฉีดข้างนอกด้วย ฉีดข้างในด้วย ด้านนอกด้านใน แต่ระวังนะว่า อย่าให้มันกระเด็นเยอะ หมายถึงว่ากระเด็นไปโดนอย่างอื่นนะ เพราะว่า มันป้องกัน ได้ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ถ้ากระเด็นไปโดนล้อ รอบนอกเยอะๆ อาจจะทำให้ลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ นะ เพราะว่ามันเป็นตระกูลเดียวกับจารบี เราก็จะต้องสังเกตดูว่ามันกระเด็นที่ไหนนะครับ จุดอันตรายก็คือส่วนหน้ายางนะครับ มันอาจจะทำให้ลื่นได้ ก็ค่อนข้างโอเคแล้ว นะครับ ก็ หลังจากนี้ก็ ก็จะทำการปั่นโซ่นะครับ ถ้าใช้รถไปอีกวันสองวันเนี่ยรอยพวกนี้ก็จะหายไป เองนะครับ เพราะว่าจะหลุดไปตามลม แล้วก็มันจะเกลี่ยให้เรียบขึ้นนะครับ เพราะว่าการปั่นที่แรงเวลาเราขับขี่ ก็ การล้างโซ่และเคลือบจารบีก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ